สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นกวมแดงนะครับ ต้นกวมแดงนี่จะอยู่ระหว่างเส้นทาง ภูลมโลมาภูทับเบิกนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จุดเด่นของต้นกวมแดงก็คือจะมีใบสีแดงนะครับ นักท่องเที่ยวจะชอบเรียกว่า ต้นเมเปิลนะครับ ไทยเมเปิลหรือว่าเมเปิลไทยนะครับ ก็จะเรียกประมาณนี้แหละว่าเป็นต้นเมเปิล เพราะจุดเด่นเป็น จุดเด่นของเขาคือใบสีแดงนะครับ ปกติน่าจะเป็นใบสีเขียวนะครับ พอเขาจะผลัดใบเขาจะเป็นใบ สีแดงนะครับ แล้วก็จะ ร่วงหล่นลงสู่พื้นดินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ